เปิดงานสงขลานฤมิตเมื่อวานนี้นะคะที่บริเวณแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานนะคะท่ามกลางการแสดงแสงสีเสียงและพลุอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเมื่อวานนี้นะคะที่บริเวณแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสงขลานฤมิต เมืองเก่าพหุศิลป์สู่มรดกโลกค่ะซึ่งก็ได้มีการจัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะโดยการนำพลุดอกไม้ไฟแสงสีเสียงมาจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะที่บริเวณศาลาไทยแหลมสมิหลาสงขลา โดยงานนี้นะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ค่ะร่วมกับจังหวัดสงขลาร่วมกันจัดงานสงขลานฤมิต เมืองเก่าพหุศิลป์สู่มรดกโลกเพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์เมืองแห่งการท่องเที่ยวค่ะพร้อมทั้งยกระดับจังหวัดสงขลาให้ก้าวไปสู่การเป็นเมืองมรดกโลกโดยการนำอัตลักษณ์สถาปัตยกรรมวิถีชีวิตการแต่งกายอาหารและก็แหล่งท่องเที่ยวนะคะเข้ามามีส่วนในการยกระดับสินค้าและก็การบริการสร้างการรับรู้ถึงเสน่ห์ที่แท้จริงของเมืองเก่าสงขลา โดยการสร้างสรรค์กิจกรรมที่นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะมาร่วมนำเสนอภาพลักษณ์ความเป็นเมืองเก่าเมืองศิลปะสร้างสรรค์เพื่อขับเคลื่อนสู่เมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ อีกทั้งงานนี้นะคะก็คาดหวังว่าจะมีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวซึ่งล้วนได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมบรรยากาศสร้างภาพลักษณ์และก็กระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวของกลุ่มคนทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้งอำเภอหาดใหญ่และก็ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงในพื้นที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงค่ะแล้วก็ยังเป็นการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกับผู้ประกอบการนะคะที่ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวอีกด้วย สำหรับการจัดงานสงขลานฤมิตนะคะเมืองเก่าพหุศิลป์สู่มรดกโลกกำหนดจัดขึ้นในสองจุดหลักๆของพื้นที่ตัวเมืองสงขลาจุดแรกก็คือที่บริเวณศาลาไทยแปดเหลี่ยมแหลมสมิหลาสงขลาค่ะโดยจะจัดกันตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สามทุ่มโดยกิจกรรมก็จะมีทั้งการแสดงแสงสีเสียงในระบบมัลติมีเดียเพื่อบอกเล่าเรื่องราวค่ะของแผ่นดินสงขลาแล้วก็ยังมีการนำพลุดอกไม้ไฟอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาแล้วก็ใครที่ไปงานก็ยังสามารถร่วมอุดหนุนสินค้าพื้นบ้านผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเมืองสงขลาและก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากศิลปินนะคะส่วนจุดที่สองจะอยู่ตรงบริเวณโรงสีแดงฮับโฮยินค่ะ ก็อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเช่นเดียวกันนะคะ โดยจะจัดตั้งแต่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยกิจกรรมที่โรงสีแดงนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรม Light Up ค่ะ ตกแต่งโรงสีแดงสำหรับเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว แล้วก็ยังมี Mapping Projection การแสดงภาพ และก็เนื้อหาโดยย่อประวัติเมืองสงขลา แล้วก็ยังมีกิจกรรมการแสดงจากเหล่าศิลปิน การสาธิต รวมถึงการจำหน่ายอาหาร และก็ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะ เพื่อที่จะร่วมการผลักดันเมืองเก่าสงขลานะคะ ในการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในอนาคตอีกด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขนเอาเรื่องของนักแสดงนะคะที่ไปร่วมสร้างความสุขนะคะ แล้วก็มอบความบันเทิงให้กับผู้เข้าร่วมงาน โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีท่านอาจารย์ธรรมนิตย์นิคมรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะมโนราเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยก็ไปร่วมเป็นหนึ่งในตัวนักแสดงที่ได้ถ่ายทอดความยิ่งใหญ่นะคะของการรำมโนราในเวทีนี้อีกด้วยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาใครไปงานก็บอกว่าทุกคนเนี่ย ปรบมือนะคะ แล้วก็ชื่นชมการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ว่าจัดได้อย่างยิ่งใหญ่และที่สำคัญเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิติใหม่การท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาบ้านเรานะคะ ที่ได้มีการสร้างจุดขายใหม่ๆ จากแหล่งท่องเที่ยวจากความเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์มีวัฒนธรรมนำมาสู่สายตาพี่น้องประชาชนคนไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยค่ะ